ขอบใจนะ เราชื่อโฟมแล้วเธอล่ะชื่ออะไร
เราชื่ออีฟ
เธอเพิ่งย้ายมาเหรอ เราไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลยนะ
เปล่า เราอยู่ที่นี่มานานละ
แปลกดี แต่ก็ช่างเถอะ เรามาเล่นกันดีกว่า
เราขอโทษนะที่เล่นไม่เก่ง เรามาวิ่งไล่จับกันดีกว่า
ไม่เอาละ มันจะมืดละ งั้นเรากลับบ้านก่อนดีกว่า
แต่เรายังไม่ได้เล่นวิ่งไล่จับกันเลยนะ
อ้าว หายไปไหนวะ
เราวิ่งเร็วนะ
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
เรามาเล่นกันเถอะ
ไม่อะเราจะกลับบ้าน เฮ้ย
มาเล่นไล่จับกันเถอะ
เอาอ่ะ เราจะกลับบ้าน เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
โดนแตะเป็นผี
ช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่ามาใกล้
แต่เป็นผี
ช่วยด้วยค่ะ อย่ามาใกล้อย่าเข้ามา อย่าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยอย่าเข้ามาใกล้ ช่วยด้วย อย่าช่วยด้วยค่ะแม่ช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกแม่จ๋าช่วยด้วยจ้าผีหลอกผีหลอกผีหลอกผี
อะไรอะไรอะไร มีที่ไหนมีอะไร
มีสิจ้าเมื่อกี้มันตามหนูมา
ที่ไหนกลับบ้านข้ามแล้วเพอเจอนะเราอ่ะแม่เห็นแต่เพื่อนหนูอ่ะมารอตั้งแต่เช้าแล้วเอาลูกบาสมาคืนอ่ะ
มาเล่นกันเถอะ